สวัสดีครับ ผมเซลมินที่ปรึกษาการขาย Deepal จินมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า LO7 ของเรานะครับ วันนี้มิ้นจะพามาดูแนวทางการตกแต่งนะครับ ไม่ได้รีวิวรถแต่อย่างใด แต่จะพามาดูแค่แนวทางการตกแต่งของเจ้า LO7 ของเรานะครับ คันนี้เป็นรถสปอร์ตซีดานฟาสต์แบ็กนะครับของเรามีรุ่นเดียวเลยครับที่เป็นซีดานของ Deepal ของเรานะครับ และคราวนี้มิ้นจะพาไปชมแนวทางการตกแต่ง และจะไล่ไปทีละจุดทีละจุดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมิ้นจะพาไปชมกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูแนวทางการตกแต่งนะครับ แต่เดี๋ยวขอบอกไว้นิดนึงก็คือเจ้าราคารถคันนี้อยู่ที่ 1,329,000 บาทนะครับ ชาร์จ1ครั้งสามารถวิ่งได้ถึง 540 กิโลเมตรเลยนะครับคุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของการตกแต่งชิ้นแรกครับ ชิ้นแรกของเจ้า Deepal LO7 คันนี้นะครับ คันนี้ได้เป็นก็โลโก้ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นในส่วนของ S-SPORTY และ S-SPORTY ชุดแต่งเขาดียังไงก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับ S-SPORTY เนี่ยเขาทำในส่วนของสเกิร์ตมานานครับแล้วก็มาหลายรุ่นครับ ในส่วนของเจ้า Deepal ของเราเนี่ยทาง S-SPORTY ก็ได้มีทำการตกแต่งไว้รอบคันนะครับ คันนี้เริ่มจากชายกันชนด้านหน้าเลยนะครับ ทาง S-SPORTY ได้ออกแบบตกแต่งให้มีเหมือนคิ้วเป็นแบบนี้ครับ ทาง S-SPORTY ได้ทำการตกแต่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัดสีดำด้านกับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ชิ้นแรกก่อนเลยครับ ชิ้นตัวด้านบนเนี่ยครับจะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ถัดมาด้านล่างครับที่เป็นครีบตัวนี้ครับดีไซน์ให้เป็นเหมือนทรงสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นดำเงาหรือดำด้านก็ได้นะครับ สามารถสั่งทาง S-SPORTY เขาได้นะครับ และตัวนี้ครับที่ดีไซน์ออกไปก็จะเป็นในส่วนของเหมือนเป็นรังผึ้งครับเพิ่มความสปอร์ตนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของโลโก้เขาด้วย จะติดมาตรงนี้ครับ จะเป็นเขียนว่า S-SPORTY นะครับ ก็จะได้ดูงานของเขาก็จะเป็นงาน S-SPORTY เนี่ยจะเป็นงานที่เรียบร้อย แล้วก็เข้ารูปที่สุดแล้วครับที่ผมดูมานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านข้างต่อเลยครับผม มาต่อกันในส่วนของด้านข้างครับ ด้านข้างคันนี้นะครับ ปกติครับล้อแม็กเขานะครับจะเป็นขอบ 19 นะครับ ตัวนี้แนวทางการตกแต่งเขาครับ ก็เปลี่ยนเป็นขนาดล้อขอบ 20 นะครับ พร้อมกับยางแก้มเตี้ยครับโอบรัดด้วยยาง 245 35 ขนาด 20 นิ้วนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นแม็กลายก้านแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์แม็ก2ชิ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นนิดนึงก็คือในส่วนของคาลิเปอร์เบรกคาลิเปอร์เบรกในส่วนของรุ่น LO7 เนี่ยเขาจะมีฝาครอบทั้งข้างหน้าข้างหลังครับให้มันดูเป็นทรงสปอร์ตครับให้ดูเป็นคาลิเปอร์แบบใหญ่แบบทรงสปอร์ตนะครับและคันนี้ที่ผมบอกว่ามีลูกเล่นก็คือเขาเอาคาลิเปอร์เนี่ยครับฝาครอบเนี้ยออกไปทำสี คุณลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เองเลยครับคันนี้เขาพ่นเป็นสีส้มตัดดำแต่คุณลูกค้าอยากได้สปอร์ตทรงซิ่งๆก็จะเป็นในส่วนของสีแดงก็ได้นะครับก็จะได้ดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับโอเค และคันนี้เขาก็โหลดลงมาครับให้รถดูทรงสปอร์ตแล้วก็ใส่สเกิร์ตเข้าไปก็ทำให้รถดูสปอร์ตและดูเตี้ยนะครับถัดมาครับก็เป็นในส่วนของคันนี้ครับได้ทำการ wrap สติ๊กเกอร์นะครับปกติครับเสา A ถึงด้านหลังเนี่ยครับจะเป็นสีขาวเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้เขาได้ทำการ wrap สีดำครับเพื่อให้ตัดเป็น two-tone หลังคาครึ่งบนเนี่ยจะดำหมดครับเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาครับก็ตัวนี้อย่างที่บอกว่าดีไซน์ของ LO7 เนี่ยมือเปิดตัวนี้เขาเป็นแบบซ่อนอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่พูดถึงลงรายละเอียดกันเพราะคลิปนี้เราจะมาบอกแค่แนวทางการแต่งนะครับถัดมาอย่างที่บอกว่าชุดแต่ง S-SPORTY เนี่ยเขาจะเป็นชุดแต่งรอบคันตัวนี้ด้านข้างเขาก็มีเหมือนกันครับเหมือนกับด้านหน้าครับที่ตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ครับให้ดูดุๆทรงสปอร์ตแบบนี้แล้วก็จะมีกิมมิคโลโก้ของเขาก็คือ S-SPORTY แบบนี้เลยครับด้านข้างครับก็ทำให้รถดูเตี้ยลงและดูสปอร์ตขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังกันต่อเลยครับผม มาต่อกันในส่วนด้านหลังครับด้านหลังปกตินะครับด้านบนของหลังคาเจ้า LO7 เนี่ยจะไม่มีครีบฉลามหรือว่า shark fin อย่างนี้นะครับตัวนี้ทาง S-SPORTY อ่ะเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปก็เลยติดตัวเสาอากาศครีบฉลามแบบนี้เพิ่มเติมไปให้รถมันดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับถัดมาที่ S-SPORTY เขาติดตั้งเพิ่มไปก็จะเป็นในส่วนของครอบสปอยเลอร์ด้านบนเพราะ LO7 เนี่ยจากโรงงานอ่ะเขามีสปอยเลอร์ด้านหลังมาอยู่แล้วนะครับและคราวนี้ทาง S-SPORTY ได้ออกแบบมาให้มันดูสปอร์ตขึ้นให้มันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นก็คือครอบตัวบนของสปอยเลอร์หลังอีกทีนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอย่างที่บอกว่า2สีเหมือนเดิมตัวนี้จะตัดด้วยสีเดียวกับตัวรถและจะตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกเลือกได้ครับว่าจะเป็นดำเงาหรือดำด้านคุณลูกค้าสามารถดีไซน์ได้เองแล้วก็จะแจ้งทาง S-SPORTY ไปได้นะครับถัดมาครับตัวนี้ LO7 อ่ะเรามีเอกลักษณ์ในส่วนของไฟท้ายของเราครับจะเป็นรูปแบบเปลวไฟแบบนี้เลยนะครับสะดุดตาแน่นอนครับมองเห็นมาแต่ไกลแล้วที่สำคัญก็คือด้านล่างครับทาง S-SPORTY ก็ได้ดีไซน์ในส่วนของครอบกันชนท้ายที่มี diffuser แบบนี้ครับเป็นแบบปกติครับนี่ก็จะเป็นแบบตรงๆไม่ได้มีลูกเล่นให้ดูสปอร์ตแบบนี้นะครับด้านล่างเหมือนกันทาง S-SPORTY ก็ได้ตัดสีเดียวกับตัวรถแล้วก็สีดำด้านนะครับแต่ที่เขาใส่ใจในรายละเอียดก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์ต่างๆสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเพราะเขาจะเจาะรูหลบเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับทาง S-SPORTY ก็ได้ใส่ใจในส่วนของเซ็นเซอร์ครับเพราะรถไฟฟ้าเนี่ยเซ็นเซอร์เป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้รถขับเคลื่อนไปได้นะครับถ้าเรามีอะไรไปบังเซ็นเซอร์อาจจะมีการผิดปกติของตัวรถได้นะครับอ่ะเราพูดถึงดีไซน์ต่อครับดีไซน์นะครับอย่างที่บอกตัวนี้ก็เหมือนด้านหน้าครับที่มีกิมมิคเล็กๆก็เหมือนแผงรังผึ้งนะครับแต่เป็นแผงรังผึ้งแบบไม่ได้เจาะทะลุนะครับเป็นแผงรังผึ้งตันๆแบบนี้ครับแล้วก็ตัดเส้นสายสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านที่เป็นเหมือน diffuser ด้านหลังเนี่ยครับจะตัดเป็นสีดำด้านนะครับอย่างที่บอกว่าเลือกเป็นดำด้านหรือดำเงาก็ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับถ้าดำด้านมันก็จะดูดุๆหน่อยแต่ถ้าดำเงาก็จะหรูหรา ดูพรีเมียมขึ้นนะครับแล้วก็เขาได้เว้นในส่วนของไฟตัดหมอก fog lamp ด้านหลังอย่างนี้ครับอันนี้ก็คือไฟ fog lamp ด้านหลังนะครับอันนี้สามารถเปิดจากในรถได้นะครับคือสมมุติฝนตกเนี่ยครับ fog lamp ตัวนี้จะเพิ่มในความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับเพราะรถด้านหลังอาจจะเห็นชัดขึ้นนอกจากไฟท้ายด้วยมี fog lamp ด้วยอันนี้จะเพิ่มความปลอดภัยนะครับเวลาฝนตกหรือว่ามีหมอกคันที่วิ่งตามท้ายเราจะเห็นรถเราได้ชัดครับอันนี้ก็อยู่ในความปลอดภัยของเจ้า LO7 คันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูด้านในนิดๆหน่อยๆครับเพราะด้านในของเจ้าตัวนี้จะเป็นภายในสีขาวปกติแล้วณตอนนี้ไม่มีภายในสีขาวขายแล้วครับเพราะทางฉางอันฮะได้เอาเข้ามาประมาณล็อตเดียวเลยล็อตแรกอันนี้ก็อยู่ในรถที่เป็นล็อตแรกนะครับก็เลยมีภายในสีขาวให้เราดูกันโอเคครับเดี๋ยวไปต่อภายในกันนิดนึง มาต่อส่วนของภายในครับอย่างที่ผมบอกว่าภายในคันนี้เป็นสีขาว และตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะครับ แต่ผมจะพามาชมเล็กๆ น้อยๆครับก็คือคอนโซลด้านหน้าตกแต่งสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัยสีขาวตัดดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางก็จะเป็นสีขาวตัดดำคุณลูกค้าบางท่านก็คิดว่าสีขาวจะสีขาวทั้งหมดแต่สีขาวของ Deepal LO7 คันนี้ก็จะตัดกิมมิคก็คือดำๆส้มๆ แบบนี้นะครับ เส้นสายตามนี้ครับ ตามที่วิ่งไปเนี่ยจะเป็นสีส้ม ถ้าเป็นภายในสีดำอ่ะก็จะออกเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้ด้านข้างประตูที่ไฟ ambient light เนี่ยที่วิ่งเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับ แตกต่างจากสีขาวที่เป็นสีส้มนะครับ ภายในสีขาวที่มินให้ดูก็อยู่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมินจะไปสรุปช่วงท้ายคลิปแล้วก็จะไปบอกโปรโมชั่นกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับที่มิ้นพาไปชมเจ้า LO7 คันนี้ครับกับแนวทางการตกแต่งของ S-SPORTY นะครับและมิ้นจะมาบอกในส่วนของโปรโมชั่นครับโปรโมชั่นของเจ้า LO7 คันนี้นะครับมีโปรโมชั่นแรกก็คือดาวน์เริ่มต้นครับ 15,200 บาทนะครับหรือคุณลูกค้าจะเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษก็ได้ครับดอกเบี้ยพิเศษเจ้าคันนี้ก็อยู่ที่ดอกเบี้ย 0%ครับถ้าคุณลูกค้าดาวน์ที่ 25%ผ่อน 5 ปี คุณลูกค้าจะได้ดอกเบี้ย 0%ตลอดอายุสัญญา 5 ปีเลยนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าจะได้ในส่วนของฟรีช่วยผ่อนครับ เดือนละ 25,000ครับ 4 เดือนรวมเป็นมูลค่า 100,000 บาทครับ แล้วก็ได้รับ cashback คืน 10,000 บาทนะครับ และของเรายังแถมฟิล์มของ 3M ครับเซรามิกติดให้รอบคันด้วยนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนของ Deepal Premium Care ครับ Deepal Premium Care มีอะไรบ้างก็คือในส่วนของประกันภัยชั้น 1 ครับ มีอยู่แล้วครับ 1 ปี แต่ถ้าคุณลูกค้าเลือกในส่วนของดอกเบี้ยต่ำคุณลูกค้าจะได้เพิ่มอีก 1 ปี รวมเป็นประกันภัยชั้น 1 2 ปีครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของค่าจดทะเบียนแล้วก็ฟรีให้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นฟรี wall charge พร้อมติดตั้งให้นะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นในส่วนของฟรีสายชาร์จเคลื่อนที่ฟรีสายชาร์จ V2L และในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 8 ปีนะครับ รับประกันตัวรถ 8 ปี 160,000 กิโลเมตรครับ และแบตเตอรี่ก็ 8 ปีครับ แต่แบตเตอรี่จะรับประกัน 240,000 กิโลเมตรครับ คุณลูกค้าขับไปไม่ต้องกังวลเลยนะครับ คันนี้ได้ไปจาก Deepal จุกๆ ให้แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้มิ้นได้พาไปดูแนวทางการตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปมิ้นจะพาไปชมอะไรกันต่อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวมิ้นจะไปตอบทีละคลิปทีละคลิปเลยนะครับ ถ้าสนใจส่วนไหนสนใจในส่วนของโปรโมชั่น สนใจในส่วนของแนวทางการแต่งครับ เดี๋ยวมิ้นจะไปตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้มิ้นลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ